สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ นำภาพสวยๆนะคะ จากการจัดงานแต่งนะคะ เป็นการเก็บตกนะคะ งานแต่งที่เราไปจัดงานให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกัน เราก็มาจัดที่หอประชุมโรงเรียนนะคะ ฉากด้านบนเวทีนะคะ ก็จะเป็นงานเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเจ้าภาพเนี่ยนะคะ บอกมาทีหลังนะคะ ว่าอยากได้สักฉากนึงนะคะ เราก็เลยจัดให้แบบเบาๆนะคะ เป็นสามเมตร หกสิบเซนนะคะ แล้วก็จัดแต่งตรงหน้าเวทีให้ นะคะ วันนี้เราก็มีเด็กๆนะคะ มาช่วย จัดดอกไม้นะคะ มาช่วย แยกดอกไม้ให้นะคะ ก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ฉากตัวนี้จะเป็นขนาดสี่เมตรแปดสิบนะคะ หรือว่าห้าเมตรนะคะ จะเป็นตัว ยู นะคะ ฉากตัวนี้งานก็จะ สบายตานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เราจัดในบ้านนะคะ เป็นฉากรดน้ำสัง นะคะ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยงานพิธีของทางบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะคะ โอ้โห นี่เจ้าสาวใส่ชุดสี pink gold สวยมากเลยค่ะ สวยงดงามน่ารักมากนะคะ เจ้าสาวน่ารักมากเลยนะคะ เข้ากับฉากพอดีเลยนะคะ ชุด สี pink gold นะคะ อ่าปูด้วยพรมนะคะ ขนปุกปุยแบบนี้นะคะ อ่าพานรองน้ำของเราก็จะเป็นดอกไม้สดนะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่ขันหมากนะคะ ช่วงเช้าพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีแห่ขันหมาก ซึ่งเราก็จัดให้ทางเจ้าสาวเจ้าบ่าวครบชุดเลยนะคะ แห่ขันหมากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นพิธีการอ่า นับสินสอดรับไหว้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่อยมารดน้ำสังนะคะ เป็นขั้นตอน นะคะรดน้ำสังพิธีอยู่ที่บ้านเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบโมงกว่านะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ สิบโมงกว่า กว่าจะผูกข้อไม้ข้อมืออะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จากนั้นเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็ญาติญาติเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะ ย้ายไปที่โรงเรียนนะคะ เพราะเพราะโรงเรียนน่ะจัดเลี้ยงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ คนก็จะเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ เริ่มทยอยมานะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะไปรับแขกที่นู่น นะคะ ก็จะเป็น มีดนตรีอะไรเล็กๆแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็จะน่ารักทั้งคู่แบบนี้เลยนะคะอ่าเราไปแต่เช้าเราก็ขอรูปภาพนิดนึงนะคะ นี่ค่ะคือเรามาช่วงเช้าเราก็จะมาช่วยทาง เจ้าภาพนะคะทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยดูแลความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ มาช่วย ยกช่วยจัดมุมต่างๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเนาะก็จะเป็น พิธีที่เราใช้สถานที่ตรงเดียวกันนะคะ สถานที่ที่เดียวกันในพิธีสงฆ์นะคะ พิธีสงฆ์เสร็จแล้วก็พิธีแห่ขันหมากมานะคะ ก็จะนำขันหมากทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็น ยี่สิบเก้า พานด้วยกันนะคะ ยี่สิบเก้า พาน มาวางไว้นะคะ อ่า เตรียมขันหมากทั้งหมด ยี่สิบเก้า พาน จากนั้นก็วางขันหมากเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะ เป็นพิธีของสินสอดนะคะ แล้วก็สวมแหวนนะคะ สวมสร้อยคอนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ก่อนที่จะ จัด ตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้ อ่า เป็นพิธีรับไหว้ตรงนี้แล้วเราก็จากนั้นเสร็จพิธีตรงนี้เราก็จะ ย้ายโต๊ะรดน้ำสังนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะนั่งรดน้ำสังกันประมาณนี้เลยนะคะ อ่า จากนั้นนะคะก็จะ ไปที่ โรงเรียนนะคะ ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มารับแขกที่นี่เนาะ เนี่ยนะคะเป็นบรรยากาศของวันนี้นะคะ ช่วงเช้าที่เรานำมาฝากกันนะคะ เป็นบรรยากาศของความสุขนะคะ เล็กๆนะคะ ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เป็นงานที่อบอุ่นนะคะ เป็นงานที่อบอุ่น ไม่ใหญ่เกินไปแต่ว่าก็อ่าพอประมาณนะคะ พอประมาณห้องประชุมนี้ก็กำลังพอดีเลยนะคะ โต๊ะก็กำลังพอดีนะคะ เป็นที่อบอุ่นนะคะ ไม่แออัดจนเกินไปนะคะ ใครที่มีแพลนจะแต่งงานนะคะกำลังมองหาฉากมองหาขันหมากนะคะ ยังไม่ได้ก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ อ่าอยากจะได้งานประมาณไหนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากทุกคนกันนะคะ ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับงานนี้เนาะ มีความสุขสมหวังนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ที่ อ่ารวมทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยที่ไว้วางใจนะคะ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในวันสำคัญ วันแห่งความสุขแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ